สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคินาโชตแฟมิลี่ค่ะ ฝนตกลิ้นทั้งวันทั้งคืนค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือโหระพาค่ะที่ป้าซื้อมาเนี่ยค่ะกำละสิบบาทค่ะ แล้วก็เด็ดยอดของเขาทำกับข้าวกินไปแล้วค่ะ ป้าก็จะมา เอาก้านของเขาเนี่ยค่ะ ปักชำไว้ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นโหระพาพันธุ์ใหญ่ค่ะเนี่ยเป็นโหระพาพันธุ์ใบใหญ่ มันก็มีพันธุ์ใบใหญ่ใบเล็กค่ะอันนี้เป็นโหระพาแท้ค่ะ ไม่ปนไม่ผสม เนาะมันมีโหระพากลายพันธุ์ก็มีนะคะ อันนี้ของแท้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกมาแบบนี้แล้ว ใบแบบนี้เราก็เด็ดทิ้งค่ะ วันนี้ป้าบัว ตอนผสมดินใส่ถุงมือแล้วถุงมือขาดถอดทิ้งเลยก็เลยไม่ได้เอามาใส่ใหม่เนาะเนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งเลยค่ะ ใบใหญ่ๆของเขาเนี่ย เด็ดทิ้งก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเด็ดทิ้งแล้ว นะคะ ตัดค่ะ ตัด ตัดเพื่อปักชำ ถ้าเราเพาะเมล็ดก็บางทีก็ขึ้นเนาะบางทีก็ไม่ขึ้น ถ้าไม่ถูกจังหวะเขาก็ไม่ขึ้น อ่าถ้าเราเอาปักชำแบบนี้ เราก็จะได้กินเร็วค่ะเนี่ยค่ะ หนึ่งอาทิตย์ก็จะแตกยอดแตกใบให้เราได้กินละมาปักชำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปักชำเลยค่ะ <coughs> ดินป้าก็ใช้เป็นดินเก่าค่ะ ดินเก่าแล้วก็ผสม มีอะไรก็ผสมลงไปค่ะ มีอะไรก็ผสมเนาะ ผสมง่ายๆ สิ่งที่เรามี บางคนก็มีไม่เหมือนกัน บางบ้านก็มีไม่เหมือนกัน มีอะไรก็ผสมลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ กดกดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกดินก็เอาไว้ในร่มก่อน เพราะว่ามันแฉะเกินไปนะคะ โหระพาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นอีตูค่ะ เป็นอีตู ขี้ตูขี้ตูที่ทุกคนชอบกิน กับอ่า ขนมจีนค่ะ ชอบกินกับขนมจีน ป้าจะตั้งกล้องขึ้นอีกนิดนึง อ้าว ป้าจะรูดใบมันออกเนาะ รูดใบมันออก แล้วก็ตัดยอดมันออกนิดนึง นะคะ อ่า ตัดยอดออกนิดนึงค่ะ นะคะ แล้วปลูกไว้ถ้าเข้างามแล้วนี่ ถ้าเพี้ยมาลง หรือว่าเป็นดอกนี่ก็จบกันเลยค่ะ ถ้า เพี้ยมาลง ก็จบกันเลย นี่ค่ะ ป้าก็จะปักชำเนาะเราปักชำแบบนี้เราก็จะได้เก็บกินเร็วค่ะ นี่ค่ะ ฝนก็ตกค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่า ฝนก็ตกลินตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยค่ะ เป็นพวกกะเพราโหระพา อีตู่ถ้าฝนตกหนักเนี่ยเขารากไม่เดินค่ะรากไม่เดินแล้วเขาจะเน่าค่ะ เน่าแล้วก็จะเกิดการล้มการเซตายง่ายค่ะตายเฉาตายน็อกน้ำตายค่ะนะคะถ้าหน้าฝนแบบนี้ปลูกใส่กระถาง ดีที่สุดค่ะนะคะ นี่ค่ะ กดแน่นๆค่ะ กดแน่นๆ เพราะว่าเขาไม่มีรากเนาะ เรา เราปักชำ นะคะ ทีนี้กะเพราค่ะ กะเพรากะเพราก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนี่หนึ่งกรัมนี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ มาด้านนี้ดีกว่า อ้าวมาด้านนี้ป้าบัวใช้แบบนี้เนาะ ตัดต่อไม่เป็นก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำคลิปมานานทำคลิปมาหลายปีตัดต่อไม่เป็น ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ ก่อนนะคะป้าเลือก อันสวยๆก่อน ปักชำไว้เมื่อเขาแตกขึ้นมาเราก็เก็บกินได้เลยค่ะ เก็บกินเก็บกินได้เลย ป้าก็จะตัดจะตัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปักชำเลยค่ะ ป้าบัวพาทำแบบง่ายๆค่ะเราซื้อมาเนาะเรามีดินมีกระถางพวกดินพวกกระถางนี่มันไม่ยากเลยค่ะมันมีขายแบบที่เขาขายดินเขาก็ขายกระถางพร้อมค่ะ นี่ค่ะซื้อมา นี่
สวยมากเลยอ่ะ
เหน็บไว้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันมันติดเนาะมันติดนี่มันก็จะเป็นกระจุกเลยเนี่ยค่ะอันนี้ป้าปักชำไว้ก่อนเป็นโหระพาค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มติดแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนปักชำ กะเพรา อีตู โหระพา นี่ค่ะโหระพาค่ะก็คือว่าเราปักชำเนี่ยจะเก็บกินได้เร็วค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เก็บกินได้แล้วถ้าเราหว่านเมล็ดนี่เป็นเดือนค่ะเป็นเดือนกว่าจะโต โตช้ามากบางทีก็ไม่ขึ้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ ถ้า ชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจและมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พาปักชำกะเพราโหระพานี่แหละค่ะ ก็ คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ <laughs> งึกงักงึกงักสวัสดีค่ะ